พื่อนชาว Lore Eater TV ครับผม ขออภัยที่หายไปนาน เพราะว่าผมเน้นทั้งป่วยแล้วก็เจอ TikTok แบนไปรอบหนึ่ง ประกอบกับติดงานด้วย แล้วเขาอ้างเยอะบ้าง เอาเป็นว่าผมจะกลับมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะต้องการแนะนำ Anime มังงะ แนวพลังพิเศษนอกกระแสให้เพื่อนๆที่ชอบเสพได้มาดูกันครับ แล้วก็ Anime แนวการต่อสู้ เน้นพลังพิเศษของซีซั่น Winter 2024 นี้ ซึ่งจะลงในบรรดาแอปต่างๆ ที่เปิดบริการในไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ที่ผมจะแนะนำ โดยเริ่มแรกเลยเริ่มจากแอปแดงขวัญใจชาวไทยเราอย่าง Netflix นั่นเอง เรื่องที่ผมแนะนำก็คือผู้กล้าโล่ผงาดซีซั่น 3 ครับผม ผู้กล้าโล่ผงาดหรือภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่าทาเทโนยูชะโนนาริอาการิเป็นซีรีส์ light novel ญี่ปุ่นแนวต่างโลก และนำเสนอด้านมืดของคติผู้กล้านิยมครับ เขียนโดยคุณอาจารย์อาเนโกะยูซางิเดิมทีเผยแพร่ออนไลน์ทางเว็บไซต์ แล้วก็ ต่อมาสำนักพิมพ์ Media Factory ตีพิมพ์เป็นหนังสือ light novel ซึ่งมีในเรื่องที่ขยายออกแล้วก็วาดภาพประกอบโดยคุณเซระมินามิวางจำหน่ายเล่มสุดท้ายวันที่ 22 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนพ.ศ. 2562 ครับผม ซีรีส์ light novel นี้ได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะและวาดโดยอาจารย์อายะคิว และตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Media Factory เช่นกัน จำหน่ายไป 20 เล่ม ในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 แล้ว light novel และมังงะในมิลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเราก็คือสำนักพิมพ์ First Page Pro หรือคุณเอฟจังนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องนี้ได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะโทรทัศน์โดยสตูดิโอคิเนมะเซอร์ตัสในซีซั่นแรกออกอากาศระหว่างเดือนมกราถึงมิถุนายนของปี 2019 และส่วนซีซั่น 2 ก็ได้ร่วมกันผลิตกับสตูดิโอ Dr. Movie และภาค 3 นี้หรือซีซั่น 3 นี้คิเนมาเซอร์ทัสก็ได้กลับมาทำอีกครั้งโดยมีอนิเมะ 12 ตอน เนื้อหาของซีซั่น 3 นี้หลังจากภาค 2 อิตาวานินาโอฟุมิได้เอาชนะเต่าวิญญาณ1ใน 4 สัตว์ผู้พิทักษ์และติดตามผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการฟื้นฟู ตัวเต่าวิญญาณไปอีกโลกหนึ่งแล้วเขาได้เอาชนะเคียว และในสุดเขาได้กลับมาที่เมโรแม็กเป็นโลกเดิมของเขาในภาคนี้จะกล่าวถึงนกไฟ1ใน 4 ผู้พิทักษ์ที่กำลังฟื้นคืนชีพนกไฟก็คือฟีนิกซ์นั่นเองในขณะที่อาณาจักรพยายามเตรียมการในการกลับมาของ4ผู้พิทักษ์อยู่แต่ว่ากลายเป็นว่าผู้กล้าทั้ง3คนก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับจากการต่อสู้จากภาคที่แล้ว ภาคนี้จะเป็นการต่อสู้ใต้ดินแบบเป็นทีมครับ ถ้าใครติดใจเนื้อหาอันหม่นหมองจากภาคแรกซีซั่น3นี้อาจจะได้กลับมาลิ้มรสความหม่นหมองนั้นอีกครั้ง ผมแนะนำว่าไม่สมควรพลาดครับผม แน่นอนบางคนจะถามว่ามันพลังพิเศษตรงไหนจริงๆแล้ว อาวุธแต่ละอย่างแล้วก็คอนเซปต์ของผู้กล้าแต่ละคนก็คือพลังพิเศษนั่นเองครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านดี แล้วก็แอปต่อไปที่ผมจะนำก็คือแอปของ Disney Plus ครับ ส่วนเรื่องแรก Anime ขึ้นมาแรงที่ผมแนะนำคือ Undead Unluck ครับ ส่งตรงมาจากโชเนนจัมป์อยู่ ยังไม่จบด้วยครับตอนนี้ครับ เป็นซีรีส์มังงะญี่ปุ่นเขียนและวาดภาพโดยอาจารย์โยชิฟุมิโทซุกะ ตีพิมพ์ในสารโชเนนจัมป์ในสัปดาห์ของชูเอชะ ในเดือนมกราคมปี 2563 <coughs> และรวมเล่มมาตอนนี้ <coughs> และรวมเล่มไปไกลแล้วครับผม แล้วก็ลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิก ส่วนอนิเมะทีวีอนิเมะดัดแปลงโดยเดวิดโปรดักชั่น เป็น production ที่คนทำโจโจ้ครับผม ออกอากาศประมาณปีที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งจะเข้าไทยก็คือเดือนนี้ครับผม ก็เป็นแนวพลังพิเศษจ๋าเลย จะค่อนข้างที่จะแหวกแนวหน่อย พลังพิเศษจะค่อนข้างจะล้ำไม่เหมือนใครหน่อย จะเป็นธีมของคำว่าอันครับ ตัวอันแต่ละของคนก็คืออัตลักษณ์ของพลังพิเศษของตัวละครนั้นครับผม ก็แนะนำให้ลองติดตามครับ คุณภาพ 5 ดาวครับผม ถ้าใครชอบแนวคล้ายๆ X-Men แบบเถื่อนๆหน่อย น่าจะเหมาะสมครับ แล้วก็จะมีกิมมิคต่างๆ setting โลกที่ไม่เหมือนอนิเมะหรือมังงะเรื่องอื่นด้วย ซึ่งค่อนข้างจะล้ำพอสมควรครับผม แต่ว่ามันก็ยังอยู่ยึดติดอยู่ในขนบแนวเดิมๆของโชเนนจัมป์นะ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับผมบางคนก็จะเข้ามา เขาจะมาเถียงว่าโอ้พี่มันก็เหมือนเกินเหมือนอะไรหมดเลยก็คือใช่ไง <laughs> ไอ้ที่ผมแนะนำนี่ก็คือแนวขนบเดิมๆแหละครับโชเนนพลังพิเศษแหละครับผมมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็ จะมีมากน้อยก็คือ หลักๆก็คือวนไปคือสู้ตัวใหม่ตัวเก่าอันนี้แหละครับ จะไม่ได้ว่าเน้นล้ำ หรือพลิกแพลงหรือเล่นท่ายากอะไรมากมายครับ ต่อไปเรื่องต่อไปก็อิชูร่าผมก็ยังมองเป็นสายหลักเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นสายหลักที่คมคาย และมีการหักมุมมากกว่าที่คิด แต่ว่าก็ยังถือว่ามาได้ไม่กี่ตอนมาประมาณ 3 ตอนนะผม แต่ผมก็อยากแนะนำครับ เพราะว่าผมเล็งมานานแล้วอิชูร่าก็คือนิยายยอดฮิตดีกรีรางวัลอันดับหนึ่งที่ควบทั้งหมดนิยายและผลงานใหม่มาแรงของ รางวัลโคโนไลโนเวลกาซูโกย 2021 ครับผม ซึ่งหลายคนกำลังรอคอยนั้นได้ทำมาเป็นทีวีอนิเมะแล้ว เนื้อหาคือการเดินทางเพื่อฆ่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อารมณ์คล้ายๆกับไอ้ศึกคนชนเทพอะครับผมว่าคล้ายกันนะ เรื่องราวเกิดขึ้นที่ราชาปีศาจแท้จริงถูกฆ่าตายโดยวีรบุรุษ กึ่งเทพคนหนึ่ง แต่ว่าโลกกลับมารับรู้ว่าวีรบุรุษคนนั้นคือใครทำให้เมืองต่างๆ มีการจัดการประลองเพื่อตามหาตัวตนของวีรบุรุษผู้นั้น ซึ่งผู้มาร่วมการประลองนั้นจะมีทั้งหมด 16 คนต่างเป็นยอดฝีมือที่มีความสามารถในแขนงต่างๆ ซึ่งถูกขนานนามว่าอิชูราและเรื่องราวของชูราหรือเทพอสูรแต่ละคนนั้นจะนำไปสู่กุญแจการไขปริศนาบางอย่าง ออกมาแล้ว 3 ตอนครับคุณภาพล้วนๆครับไม่มีแทบไม่มี drop เลยครับผม คือ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแนะนำให้ลองดูตอนหนึ่งก็จะกระจ่างทุกอย่างครับผม แต่แน่นอนก็ยังถือว่าเป็น สายหลักพลังพิเศษแฟนตาซีทั่วไปครับผม เอาแหละ ต่อไปอันนี้ก็ส่งเป็นแอปของ Amazon แล้วนะครับ จาก 2 เรื่องเมื่อกี้เป็นแอปของ Disney Plus Amazon ก็มาตีจะด้านของ Anime เหมือนกัน และเรื่องนี้ก็คนชอบเยอะครับแฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับระดับอพอตัวนะครับศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามหรือ น้องมัสเรานี่เอง ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามมัด Magic and Muscle Anime แนวเวทมนต์ซีซั่น2นี้ เป็นแนว Anime เวทมนต์แฟนตาซี comedy ที่รับผลตอบรับเป็นอย่างดีด้วยเนื้อหาที่มีความฮาผสมกับ character ตัวละครที่ชวนยิ้ม ติ่มเอมไปด้วยรสชาติของชูครีมของมัดเบิร์นเดย์ที่เขาชอบกินชูครีมในเรื่องนะครับ Anime เรื่องนี้เป็นผลงานมังงะของอาจารย์ฮาจิเมะโคโมโตะที่พิมพ์ในสาร Weekly Shonen Jump ของสำนักพิมพ์ชูเอชะตอนมกราคม2020 จนตอนนี้อวสานไปแล้วในปีที่แล้วน่าจะประมาณกลางปีที่แล้ว Anime ทีวีดัดแปลงโดย A1 ครับสตูดิโอคุณภาพซึ่งตอนนี้ A1 อาจจะโดนด่าจาก Solo Leveling อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้เป็น part 2ต้องเรียก part 2เสร็จเลยซีซั่น2อาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ตอนแรกผมเข้าใจว่าซีซั่น2นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อ๋อซีซั่น2ซีซั่น2ซีซั่น2ก็เป็นบททดสอบของผู้คัดเลือกสมัครผู้สมัครเทพประธานครับผม มีชื่อภาคว่าชินคาคูชาโคโฮเซนบัสเซอร์ชินเคนเคนเห็นแปลว่าอะไรเอ่ย มัดที่ถูก Innocent Zero หมายหัวเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำหายไป ก็เราติดตามว่า Innocent Zero หรือ Voldemort ของโลกของมัดนี้ เขาจะตามหามัดและต่อสู้ยังไงกัน จะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ยังไง หรือจะได้เป็นเทพประธานตามที่ตัวเองคาดหวัง หรือต้องการเพื่อจะอยู่สงบสุขกับคุณตาหรือไม่ก็ต้องรอติดตามครับผมตอนนี้ก็ on air แล้วประมาณ 2-3 ตอนครับ ก็ทั้งหมดก็เป็น Anime ประมาณ4เรื่องที่แนะนำในแอปนี้นะครับ ส่วนแอป APO Go ผมพยายามส่องแล้วส่องอีกไม่ว่าจะเป็น ด้านฝั่งตะวันตกตะวันออก คือตอนออกเขาจะไม่มี Anime เลยครับ ส่วนตอนตกเองผมก็ดูแล้วก็ <laughs> ถ้าคืออยากดูแนวพลังพิเศษจริงก็มีเบนเทนนะครับผมพลังพิเศษของเอเลี่ยนแต่ละตัวครับ ก็มีทั้งเบนซินคลาสสิกแล้วก็เบนเทนภาคเกือบล่าสุดครับ ก็ไปหาดูกันได้ครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ Lore Eater ด้วยนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขอรับผิดไว้ตรงนี้ครับ แก้ไขหรือคอมเมนต์ด่ากันมาได้เลยครับผมแล้วกลับมาเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ